ครับวันนี้ หลังจากที่เราซื้อมาครับทองก้อนเล็กก้อนน้อยเดี๋ยวเรามาหลอมรวมกัน ว่าจะได้สักกี่กรัมครับวันนี้ มาดูวิธีหลอมทอง ว่า จะออกมาเป็นยังไง รางนี่เราต้องใส่น้ำมัน ถ้าไม่ใส่น้ำมันก็ต้องทำให้รางมันร้อนนะครับเพราะถ้าไม่ร้อน เททองลงไปทองจะกระเด็น มีทั้งทองเปอร์เซ็นต์สูงเปอร์เซ็นต์ต่ำปนกันเลยครับวันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าเครื่อง หาค่าเฉลี่ยอีกทีหนึ่ง แล้วเอาบอลแรกใส่ ตอนนี้เราได้ทองแท่งมาแล้วครับ แล้วเดี๋ยวไปดูน้ำหนักกันครับว่าเท่าไหร่แล้วก็เช็คเปอร์เซ็นต์ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ โอเคไปกันครับ